อ่าโอเคนะขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พวกเรา O Zero Channel กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาในคลิปรีวิวชุด VGT CD ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งลง ยี่สิบเจ็ด ก่อน <laughs> เพราะ ยี่สิบหก ไม่ได้อัดนะครับ อ่า ยี่สิบหก ก็เป็นแคนทาจิคาเซสายไกอานั่นเองนะครับ ชุด ห้าสิบเก้า บาท ชุดที่เอ่อรีของใช้ค่อนข้างจำเป็นนะครับจำเป็นมากเลยสำหรับคนที่อยากเริ่มเล่นไกอานะครับ ก็ซื้อประมาณ สองกล่องแล้วก็บวกปีที่ สิบสาม ก็เป็นแคนที่เก่งได้ แล้วก็ในตัว ห้าสิบเก้า บาทเนี่ยสามารถลงกีเซนได้ได้ได้เพียงของ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ <laughs> กับคอม เออที่ติดโคตรโคตรจะยาก <laughs> ถ้าไม่ใช่เด็กกีเซ่แล้วแม่งยืนคอนไลท์อ่ะ อ่ะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าชุดนี้เขาให้อะไรกันมาบ้างครับอ่ะ โอเคมาดูข้างกล่องนะครับ ข้างกล่องเขาจะให้เกรดสีมาสองแบบนะ ก็เป็นเกรดสี อ่า ไกอานะครับสองใบแล้วก็เป็นตัวหัวแรสองใบนะครับ แล้วก็ขี้ฐานแล้วก็ พี จี เอ่อ ขย้ำแหลกนะครับอ่ะโอเคเรามาเปิดดูกันดีกว่า
ราชาไดโนเสาร์
ราชาไดโนเสาร์ไง นี่เด็กมังกรแห่งโบราณกาลไง <laughs> เออเดี๋ยวผมจะไปจัดอ่าห้าสิบบาทกับสิบสามลองดูว่าจะโหดขนาดไหนนะครับอ่ะโอเคครับหน้ากล่องก็เป็นเอ่อ
เด็กโบราณอะ
ไกอานะครับไกอาร่างแรกเนาะ โอเคเอาเอ้าให้ใบเดียว
เดียวเองเหรอ
อ๋อไม่ใช่ให้สองใบ
ฟอยกับไม่ฟอย
ฟอยกับไม่ฟอยเช่นเคยนะกล่องห้าสิบเก้าบาท แล้วก็หัวแรสองใบ แล้วก็ไกอาไดนัสนะครับสองใบอ่ะอย่างที่บอกเกซีไกอา <coughs> แล้วก็ตัวเริ่มนะเขาให้มาสองใบนะสำหรับคนที่จะใช้สองตัวนะครับอ่ะ ก็ดีนะตัวเริ่มตัวนี้แล้วก็ พี จี ขย้ำแหลกนะครับสองใบ คีกันเฟรมนะครับสองใบนะครับให้มาแล้วก็นี่ไงนี่เนี่ยเนี่ยตัวลมกีเซ่โดยเฉพาะเลยนะครับน้องแรดน้องแรดของเราเขาให้มาสองใบนะครับอ่ะใครอยาก อ่าใส่สีก็ต้องซื้ออีกหนึ่งกล่องนะครับอ่ะแล้วก็มังกรบรรพกาลนะครับตัวโซบะสองไงแดมสองนะครับสองใบแล้วก็เป็น ไก่อาอีกร่างหนึ่งให้มาอีกสองใบนะครับ แล้วก็แมมมอสแมมมอสเขาให้มาสี่เลยซึ่งตัวนี้เคยออกในชุดเอ่อชุดแรกๆเลยนะครับซึ่งหายากค่อนข้างยากนะครับให้มาสี่ใบทิ้งใต้ให้มาสอง อ่ะมังกรตัวนี้ให้มาสี่ใบนะครับมังกรปะทะนะครับ <coughs> ให้มาสี่ใบนะกินหนึ่งแล้วก็ตัวของแมมมอส counter blast soul blast ชุบนะครับให้มาสองใบนะครับเอ้ยมันให้ตัวนี้ด้วยเฟสนิกนะครับอ่าตัวนี้ค่อนข้างจะสำคัญสำหรับคนที่เล่นสายแกอานะเพราะตัวนี้จะได้ทั้ง counter charge แล้วก็ soul charge คืนนะครับ อ่ะฮะอพาโลเมซอนนะครับให้มาสองใบนะครับแล้วก็เกียร์สามที่รู้สึกแม่งไม่ค่อยได้ใช้นะครับ <laughs> เป็นเกียร์สามแบบอ่าแซกสไตล์นะครับให้มาสี่ใบนะครับซึ่งไม่ค่อยได้ใช้หรอกแล้วก็ trigger เขาให้เป็น critical คีฐานไกอานะครับสี่ใบ stand นะกินกับกองสี่ใบนะครับแล้วก็ draw trigger สี่ใบ แล้วก็ heal trigger ที่ค่อนข้างจะเก่าเก่านะครับให้มาสี่ใบโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill ของ กล่องห้าสิบเก้าบาทนะว่ามี skill อะไรกันบ้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับเรามาดูในส่วนของ skill นะก็เริ่มกันที่มังกรจอมจักรพรรดินะครับไกอาไดดัสนะครับสองใบที่เขาให้มานะ skill ก็จะเป็น auto vanguard ขย้ำแหลกขย้ำแหลกก็คือเอ่อกิน rear guard หนึ่งใบก็ติดขย้ำแหลกแล้วนะครับกิน rear guard ไปอื่นนั่นเองแล้วก็ auto vanguard gen สามนะครับ เมื่อ unit นี้ retire rear guard ของคุณคุณสามารถหนึ่ง counter blast ถ้าจ่ายค่า cost call การ์ด ใบนั้นลงช่อง rear guard นะครับใน turn นั้นนะครับแล้วก็ unit นี้และ unit นั้นพลังโจมตีจะบวก สามพัน นะครับจากนั้นอีกเทคหนึ่งก็เป็น auto vanguard เลือกหงายตัวเองที่คว่ำใน G zone นะครับเมื่อมันเปลี่ยนสภาพเป็นขย้ำแหลกนะครับสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือก retire rear guard คุณหนึ่งใบ retire rear guard ทั้งหมดที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นั้นแล้วก็ counter charge หนึ่งนะก็เป็น stride เปิดได้นะตัวนี้ก็เอาไว้ retire นะครับ retire หงาย dam คืนค่า cost นั่นเอง ต่อไปมาที่หัว rare นะหัว rare เขาให้มาสองใบนะครับก็เป็น auto vanguard rear guard ขย้ำแหลกนะครับ auto vanguard นะ เมื่อ unit นี้เปลี่ยนสภาพเป็นขย้ำแหลกเอ่อ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวก สามพัน จนจบ turn นะครับ แล้วห้าจำนวน unit ที่ถูก retire ด้วยความสามารถ ความเอ่อความสามารถของขย้ำแหลกมีสองใบหรือมากกว่าก็เลือก retire rear guard ในแถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับก็ อือฮึ อ่ะต่อไปเป็นเกียร์สามก็เป็นไกอานะครับไกอาร่างแรกซึ่งเป็นฐานหลักแหละตัวเนี้ยฐานหลักจะค่อนข้างจะเก่งนะตัวนี้ ก็ auto vanguard rear guard ขย้ำแหลกนะครับแล้วก็ call vanguard gen two นะครับเมื่อ unit นี้ อยู่ในสภาพขย้ำแหลกก็บวก ห้าพัน บวกหนึ่งคี เทคล่างก็เป็น auto vanguard หนึ่ง counter blast ใน turn คุณเมื่อ G unit ทำการ stride สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือกการ์ดไม่เกินสองใบจากมือคุณนะ call unit ทั้งหมดลงช่อง rear guard เลือก rear guard ของคุณไม่เกินสองใบนะครับจนจบ turn ก็ unit เหล่านั้นได้รับความสามารถคือ auto rear guard เมื่อมัน ตกลงช่อง drop zone จากช่อง rear guard ใน turn ของคุณก็ call มันลงช่อง rear guard นั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปเป็นไกอาดิสเปอร์ลันโดนะครับก็ auto vanguard rear guard ขย้ำแหลกนะแล้วก็ call vanguard rear guard นะครับ gen two เมื่อ unit นี้อยู่ในสภาพขย้ำแหลกมันจะได้รับ ห้าพัน จากนั้นก็ถ้ามันเป็น vanguard ก็บวกหนึ่งคีนะคล้ายๆกับฐานเก่านะแต่ฐานนี้จะดีกว่าก็คือเอ้ยฐานนี้มันจะอยู่ในช่อง rear guard จะเก่งกว่าก็คือมัน อ่าถ้ามันติดขย้ำแหลกมันก็จะบวก ห้าพัน นะฐานเก่ามันต้องเป็น vanguard เท่านั้นนะครับแล้วก็อีกเทคหนึ่งก็เป็น auto vanguard ใน turn ของคุณเมื่อ G unit ทำการ stride เลือก vanguard ของคุณที่มีความสามารถขย้ำแหลกหนึ่งใบนะจนจบ turn ก็ unit นั้นได้รับความสามารถคือ auto vanguard หนึ่ง counter blast เมื่อ unit นี้เปลี่ยนสภาพเป็นขย้ำแหลกก็สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็จั่วหนึ่งใบนะครับแค่นั้น โอเค เดี๋ยวมาดูกันที่เกรดสองก็เป็นแมมมอสนะครับ อ่ะแมมมอส <coughs> ก็เป็น auto counter blast soul blast เมื่อมันตกลง drop zone จากช่อง rear guard เนี่ยใน turn ของคุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ call มันลงช่อง rear guard แล้วก็มันได้รับพลังโจมตีบวก สามพันจนจบ turn นะครับอ่ะ เอาไว้ทำ combo ทาจิสิบ สิบถึงสิบเอ็ด wave นะครับอ่ะแล้วก็เป็นตัวของอภาอพาโทมิซอนนะครับ ก็เป็น auto vanguard rear guard ขย้ำแหลก auto gen break หนึ่ง counter blast หนึ่ง soul blast เมื่อมันเข้าสู่ช่วง rear guard เนี่ยถ้า vanguard มีคำว่าไกอาในชื่อการ์ดก็สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายมันจะบวก สองพัน และได้รับความสามารถก็คือ auto rear guard เมื่อมันเปลี่ยนเป็นสภาพขย้ำแหลกเนี่ยก็จั่วหนึ่งใบแล้วก็บวก ห้าพันจนจบ turn นะครับอ่ะโอเค ต่อไปเป็นน้องแรดน้องแรดของเรานะฮะอ่ะ ก็เป็น auto vanguard rear guard ขย้ำแหลกนะครับ auto หนึ่ง soul blast เมื่อมันเปลี่ยนสภาพเป็นขย้ำแหลก แล้วก็ถูก retire จากช่อง rear guard คุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ call ลงช่อง rear guard แล้วก็เอ้ย rear guard ที่ไม่มี unit อยู่นะครับ แล้วก็เทคล่างเป็น call rear guard gen หนึ่ง unit นี้สามารถ boost ได้นั่นเองนะ ก็เป็นตัวไว้เล่นต้นเกมนะครับ เล่นต้นเกมกับแมมมอสนะ combo ซึ่งตัวนี้จะเล่นเล่นกับพวกกีเซียเอ่อค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราขึ้นเกรดสองเป็นแมมมอสก่อน แล้วก็ลงใบนี้สองใบอย่างละข้างนะครับ แล้วก็มี rear guard ตัวอื่นให้กินนะครับ ก็ เอ่อพวกกีเซียเวลาตก trigger เอ่อ trigger ครับมันจะได้ไอ้ trigger มันจะไม่มีผลบวก ห้าพัน แค่นั้นนะครับ ก็ทำให้ตีได้เรื่อยๆนะ ตีจนกว่าอีกฝ่ายจะตายนะ ให้เราได้ ride เกรดสองก่อนนะครับ อ่ะโอเค ต่อไปเป็นแมมมอสนะครับ ก็ สี่ใบนะ ตัวนี้บอกว่าเอ่อเมื่อทาจิคาเซะใบอื่นเข้าสู่ช่อง rear guard ก็ soul charge หนึ่งนะครับ อ่ะ ก็เป็นตัวเติม soul นั่นเองครับ ต่อไปเป็นกีกันเฟมนะครับ กีกันเฟม เป็น auto vanguard rear guard ขย้ำแหลก call vanguard rear guard ถ้าคุณไม่มี unit อื่นของคุณอยู่ในสภาพขย้ำแหลกหรือ vanguard ของคุณไม่มีคำว่าไกอาในชื่อการ์ดก็ตัวนี้ไม่สามารถโจมตี vanguard ได้นั่นเองนะครับ ทีล่างก็เป็น call rear guard gen หนึ่งต่อจำนวน unit อื่นของคุณที่อยู่ในสภาพขย้ำแหลกหนึ่งใบมันบวกห้าพันนะครับ <coughs> ต่อไปมาที่เกณฑ์หนึ่งนะเกณฑ์หนึ่งก็ทิ้งใต้สองใบนะครับ ต่อไปเป็นเฟสนิกนะเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ เป็น auto gen หนึ่งห้า unit นี้ตกลง drop zone จากช่อง rear guard ที่ของคุณ ถ้า vanguard เป็นไกอาก็ counter charge หนึ่ง soul charge หนึ่งนะครับเลือก unit ใบอื่นของคุณไม่เกินหนึ่งใบก็ unit นั้นพลังโจมตีบวกสองพันจนจบ turn นะครับ เป็นตัวคืนค่า cost ค่อนข้างจะดีนะครับ ต่อไปเป็นมังกรปะทะนะครับ ตัวนี้ก็เป็น auto vanguard rear guard ขย้ำแหลกนะครับ call rear guard ถ้ามันอยู่ในสภาพขย้ำแหลกมันจะบวก สองพัน นะครับ แล้วก็ auto หนึ่ง soul blast เมื่อถูก retire จากช่อง rear guard ด้วยความสามารถของการ์ดหรือ cost unit ที่มีคำว่าไกอาในชื่อการ์ดก็สามารถจ่าย cost ห้าจ่ายก็จั่วหนึ่งนะครับ ก็เอาไกอาที่เป็น rear guard ตีแล้วกินตัวนี้แล้วก็ soul blast จั่วก็ได้นะครับ อ่าโอเค ต่อไปเป็นเอ่อมังมังกรบรรพกาลนะตัวนี้เป็น auto soul blast สอง เมื่อมันเข้าสู่ช่อง rear guard เนี่ยสามารถจ่าย cost ห้าจ่ายก็ counter charge สองนะครับ อ่ะต่อไปเป็น พี จี พี จี ขย้ำแหลกนะครับ ก็ เทคบนก็เป็นเอ่อพิทักษ์นะครับทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบ เมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian เนี่ยจากมือสามารถจ่าย cost ห้าจ่ายก็เลือก vanguard ที่กำลังถูกโจมตีของคุณไม่เกินหนึ่งใบนะครับ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นะครับ เทคล่างก็เป็น auto vanguard rear guard ขย้ำแหลกนะครับ อีก text ก็ auto rear guard gen หนึ่ง counter blast เมื่อมันเปลี่ยนสภาพเป็นขย้ำแหลกสามารถจ่าย cost ห้าจ่ายก็มันจะบวกห้าพันแล้วก็เมื่อจบ turn นั้นก็เอามันกลับขึ้นมือนะครับ ต่อไปคีอ่า trigger ก็เป็นคีฐานนะครับคีฐานไกอาสี่ แล้วก็ตัว stand trigger นะ stand ตัวนี้เป็น auto gen หนึ่ง นำมันไว้ใต้กองนะครับ เมื่อมันตกลงจากโซนจากช่อง rear guard ใน turn ของคุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็จั่วหนึ่งเลือก unit ใบอื่นของคุณไม่เกินหนึ่งใบบวกห้าพันนะฮะจากนั้นสับกองการ์ดนะครับอ่ะ แล้วก็เป็นดอยัสโซแล้วก็ heal trigger นะครับ ต่อไปเป็นเบบี้ คามาร่านะครับ ก็เป็น ผู้เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ auto gen หนึ่ง หนึ่ง counter blast เมื่อ unit นี้ตกลงจากโซนจากช่อง rear guard ใน turn ของคุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็ค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งหรือ เอ้ยค้นหาการ์ดเกรดหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็จากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบของช่อง rear guard unit นั้นบวกสามพันจนจบ turn นะครับ ก็ปกติเขาจะใส่สองใบไว้ใน deck นะ ซึ่ง ซี ดี ของไกอาเนี่ยเอ่อ ซี ดี ห้าสิบเก้า บาทเนี่ยสำหรับคนที่อยากเล่นไกอาโดยที่ใช้งบ งบไม่มากแต่เก่งนะครับ ก็แนะนำให้ ห้าสิบเก้า บาท สองกล่องกับตัวของ สิบสาม น่าจะ สิบสาม น่าจะมี สิบสาม สี่กล่องนะครับ ก็เล่นได้เลยนะครับอ่ะหรือใครจะซื้อแยกตามร้านใน Shopee ก็แล้วแต่นะครับ โอเค สำหรับคลิป O Zero Review ชุด ซี ดี ยี่สิบหก ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอ